4 วิธีบอกเลิกของคนที่มีความผูกพันแบบหลีกเลี่ยง หรือว่ากลัวการผูกมัด ข้อแรกเลยก็คือบอกเลิกด้วยการ ghosting หรือว่าอยู่ๆก็หายไปเลย เพราะคนประเภทนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่กล้าบอกเลิกเราตรงๆ ไม่กล้าพูดตรงๆ เพราะว่ากลัวการเผชิญหน้า ก็เลยเลือกที่จะเงียบหายไปเลยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกใครด้วย ข้อที่ 2 ก็คือบอกเลิกเรา แต่ว่าไม่ได้ให้เหตุผลที่ชัดเจนว่าบอกเลิกเราเพราะอะไร ข้อที่ 3 ก็คือทำตัวแย่ๆแล้วให้เราเป็นฝ่ายบอกเลิกเขาเอง เพราะว่าบางคนนะเขาอาจจะไม่กล้าบอกเลิกเราตรงๆ เพราะว่าไม่อยากเผชิญหน้ากับความดราม่า ก็เลยทำตัวแย่ๆที่เราไม่ชอบและให้เราเป็นคนบอกเลิกเขาเอง ข้อสุดท้ายนะคะก็คือบอกเลิกเราแล้ว แต่ก็ยังอยากเป็นเพื่อนกับเราอยู่ หรือบางคนนะคะก็ยังมีการทักมาต่อมาคุยกับเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้กลับมาหาเราแบบชัดเจน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็น avoidant นะคะ ส่วนใหญ่พอบอกเลิกกันไปแล้วเขาก็จะมีการคิดถึงหรือว่าหวนถึงคนเก่าๆ แล้วก็นึกถึงข้อดีของเราในช่วงที่ไม่มีเราอยู่แล้ว แต่ถ้าจะกลับมาหาเราเลยเขาก็ไม่กล้าที่จะกลับมาเหมือนกัน เพราะว่าเขากลัวความรู้สึกที่ใกล้ชิดกับคนอื่นมากเกินไปนั่นเอง ใครเคยโดนบอกเลิกแบบไหนบ้างก็มาแชร์กันได้นะ